He's gone forty yards, he finds Ronaldo. Ronaldo! Ronaldo reclaims his stage.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารนะครับ แต่ไม่ใช่อาหารธรรมดานะครับ เป็นอาหารที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาระดับโลกนะครับ คนแรกนะครับที่ผมจะทำทำนำเสนอนะครับ คือ Christiano Ronaldo นะครับ นัก football ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ใครเป็นแฟนผีแดง ปีศาจแดง หรือแมนยูเนี่ยต้องไม่พลาดนะครับ Christiano Ronaldo นะครับ อายุ สามสิบหก ย่าง สามสิบเจ็ด แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นนักกีฬาที่เป็นตัวแทนของความแข็งแรง ตัวแทนของความที่ว่าอายุเนี่ยเป็นเพียงตัวเลขนะครับ ร่างกายเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์กล้ามเนื้อแน่นปึกนะครับ สามารถที่จะวิ่งแข่งนักกีฬารุ่นน้องนะครับ ห่างไป สิบ ปีได้อย่างสบายนะครับ ด้วยเหตุผลนี้นะครับ เขาบอกว่าเวชศาสตร์การกีฬาเนี่ยเจริญเท่าๆกันหมดในทุกๆทีมนะครับ เพราะฉะนั้นในยามที่นักกีฬาอยู่ในสถานที่ฝึกซ้อมเนี่ยจะมีคนคอยช่วยเหลือดูแลทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง เจ็บฟื้นฟูเร็ว แต่สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าทุกๆทีมไม่สามารถที่จะดูแลนักกีฬาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือเรื่องของอาหาร อาหารเนี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับความต้องการ ทัศนคติส่วนตัวของแต่ละนักกีฬานะครับ มื้อบางมื้อเนี่ยอาจจะควบคุมได้โดยโดยสโมสรเนี่ยจัดให้ แต่มื้ออื่นๆที่นักกีฬาอยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าเป็นคนที่กินแบบดูแลตัวเอง ก็จะมีสุขภาพแข็งแรงเหมือนที่ Ronaldo เป็น บางคนคือนักกีฬารูปร่างจะเห็นว่าไม่ไม่ firm เนี่ยก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องอาหาร เพราะเรื่องการฝึกซ้อมเนี่ยมันเท่าๆกันนะครับ ผมเลยจะพาไปดูว่าเมนูของ Christiano Ronaldo นะครับเขาทานอะไรในแต่ละวันนะครับ เริ่มตั้งแต่มื้อเช้านะครับ เขาทานชีสแฮมแล้วก็ low fat โยเกิร์ตนะครับ ถัดมานะครับ มื้อเที่ยงนะครับ ทาน salad ไก่หรือ salad ทูน่าใส่ไข่แล้วก็มะเขือเทศนะครับ อาหารว่างในแต่ละวันจะเป็นผลไม้สดนะครับ แล้วก็ avocado ส่วนอาหารค่ำนะครับ จะเป็นปลาทะเลนะของ Christiano Ronaldo เนี่ยจะทาน swordfish นะครับ หรือปลากระทงดาบนะครับ แล้วก็ salad ไข่หรือสเต็กนะครับ นี่คืออาหารของ Christiano Ronaldo นะครับ ฟังดูก็ไม่ได้ยากเย็นนะครับ ที่เราจะทำตาม ผมจะพาไปดูนักกีฬาอีกคนหนึ่งนะครับ ข้ามจาก อ่า football นะครับ ไปที่อเมริกัน football บ้าง มีนักกีฬาคนหนึ่งนะครับ เป็นนักกีฬาชื่อดังอันดับหนึ่งของ อเมริกัน football นะครับ คือ Tom Brady นะครับ Tom Brady นะครับ ตำแหน่งคือ quarterback หรือตัวขว้างก็คือเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในทีม นะครับ Tom Brady เนี่ยมีจุดน่าสนใจคือปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปีแล้วนะครับ แต่สามารถที่จะดูแลสุขภาพนะครับ โดย จุดสำคัญไม่ต่างจาก Ronaldo คือเรื่องของอาหาร นะครับ Tom Brady เนี่ยมี ธุรกิจส่วนตัวคือเรื่องของอาหารเสริมด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นไปดูเมนูของ Tom Brady ประจำวันนะครับ มื้อเช้าก่อนออกกำลังกายนะครับ เขาจะทานเบอร์รี่กล้วย แล้วก็ จับมาปั่นรวมกันนะครับ เป็นสมูทตี้นะครับ ก่อนออกกำลังกายนะครับ อาหารเช้าเนี่ยทาน avocado แล้วก็ไข่ อาหารเที่ยงเป็น salad แล้วก็ถั่ว แล้วก็ปลานะครับ ปลาของ Tom Brady เนี่ยจะเป็นปลา คอตนะครับ ปลาคอตเนี่ยเป็นปลาที่เป็นปลาน้ำทะเลลึกอยู่ในธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีสารอาหารอุดมไปด้วยสารอาหารทั้งโปรตีน นะครับ เนื้อแน่น แล้วก็มีวิตามินหลากหลาย นะครับ ถัดมานะครับ มื้อเย็นก็จะทานพวกไก่และผักอบ นะครับ ระหว่างวันก็จะมีเรื่องของทานสมูทตี้ เรื่องของถั่ว เรื่องของเยลลี่ แล้วก็พวก whole grain นะครับ Tom Brady เนี่ยจะเด่นไปเรื่องของผัก เมนูผักนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นเรื่องของผัก จุดเชื่อมโยงของนักกีฬา ชื่อดังทั้งสองคนนะครับ ก็คือ หนึ่ง คือทั้งสองคนเน้นผัก นะครับ ผักสดๆนะครับ แล้วก็เมนูเนื้อสัตว์จะเป็นปลาเป็นหลัก แล้วไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับ เป็นปลาทะเลนะครับ ปลาที่อยู่ตามธรรมชาติ เนื่องจากว่าจะมีสารปนเปื้อนน้อย ยิ่งลึกยิ่งดีหมายความว่ายิ่งอยู่ในน้ำลึกยิ่งดี ปลาตัวโตเนื้อแน่น มีวิตามินเยอะก็คือเป็นปลาใหญ่ นะครับ แล้วก็กินไข่เหมือนเหมือนกันนะครับ ส่วนผักเนี่ยที่เมื่อกี้ที่บอกไปก็คือจะมีจุดเชื่อมโยงคือ avocado avocado เนี่ยเป็นผักที่ อุดมไปด้วยสารอาหาร แล้วก็มีวิตามินค่อนข้างเยอะ แล้วมีน้ำมันนะครับ น้ำมันใน avocado เนี่ยเป็นน้ำมันพืชชั้นดี นะครับ ก็ ทั้งสองคนนะครับ นี่คืออาหารเมนูของทั้งสองท่านนะครับ ถ้าใครฟังแล้วสามารถไปประยุกต์ทานได้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับ บางอย่างอาจจะหาไม่ได้ในเมืองไทย เช่นปลาเนี่ยเป็นปลาน้ำลึกในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ถ้านำเข้าเมืองไทยก็อาจจะแพง มันก็เน้นปลาที่อยู่ตามธรรมชาติบ้านเรานะครับ ปลากระพง ปลาเก๋า ปลาทูพวกนี้ผมเชื่อว่า น่าจะเพียงพอสารอาหารแล้วก็สามารถที่จะดูแลสุขภาพให้แข็งแรงได้ นะครับ ส่วนผักอย่าลืมนะครับต้องทาน นะครับ ไข่ จริงๆเมนูของทั้งสองท่านนักกีฬานะครับ จริงๆไม่ได้ยากเย็นเลยนะครับ ที่เราจะเลียนแบบนะครับ นอกจากออกกำลังกายนักกีฬาออกกำลังกายแล้วนะครับเขาบอกว่าคนเราสุขภาพเนี่ยอาหารนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกกำลังกายแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราทานอาหารได้ ค่อนข้างดี ผมเชื่อว่าเราจะมีสุขภาพไม่แตกต่างจากนักกีฬา แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะลืมบอกไปไม่ได้นะครับ คือทั้งสองคนเนี่ยนี่คืออาหารที่เขาทาน นะครับ แต่มันจะมีอาหารที่เขาไม่ทานอีกเยอะมากนะครับ อย่าง Ronaldo เนี่ยไม่ทานน้ำอัดลมนะครับ ไม่ทานของหวาน ไม่ทานเค้กเลยนะครับ Tom Brady ก็เหมือนกันนะครับ จะไม่ทานพวกของหวาน เพราะฉะนั้นคือเขาเป็นการ อ่าสโคปอาหารของเขาจริงๆนะครับ ทานเท่าที่ผมได้ list มาให้ นอกเหนือเนี่ยแทบจะไม่ได้ทานเลยนะครับ อาจจะมีบางวันที่ไปปาร์ตี้บ้าง แต่เขาบอกว่าก็จะน้อยนะครับ บางครั้งไปปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงเนี่ย แต่ตัวเองยังกินอาหารที่เป็นสุขภาพอยู่ เพราะฉะนั้น you are what you eat เป็นสิ่งที่ยังคงใช้ได้ในทุกๆวันนี้นะครับ อยากสุขภาพแข็งแรง ต้องทานอาหารที่มีคุณภาพและประโยชน์สูง ไม่มีสารเจือปนนะครับ เป็นเน้นอาหารเป็นธรรมชาติ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อนของท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ อยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ